รอบรู้วิทยาศาสตร์ไปกับพี่สายบอย สวัสดีครับน้องๆ พี่สายบอยสายบอย มาพบกับน้องๆวันนี้ เพราะมีเรื่องที่พี่สายบอยเป็นห่วงน้องๆมาบอกกัน น้องๆได้รู้กันแล้วว่า พลังงานไฟฟ้ามีประโยชน์ต่อเราอย่างมหาศาล แต่ถ้าเราใช้อย่างประมาท พลังงานไฟฟ้าก็จะมีโทษร้ายแรงด้วยนะครับน้องๆ วันนี้พี่สายบอยสายบอย ก็เลยจะมาบอกอันตรายที่อาจเกิดจากไฟฟ้ากับน้องๆทุกคนนะครับ อย่างแรกที่จะพูดถึงก่อนก็คือ สายไฟชำรุด น้องๆครับ สายไฟชำรุดทำให้อาจเกิดไฟฟ้าลัดวงจร แล้วความร้อนนี้ก็อาจทำให้ไฟไหม้ได้เชียวนะครับ น้องๆครับ การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ากับเต้าเสียบอันเดียว ก็อาจทำให้เต้าเสียบร้อน และเกิดไฟไหม้ได้ด้วยนะครับ น้องๆต้องฟังให้ดีนะครับ เวลาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่ควรสัมผัสบริเวณที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านโดยตรง เพราะร่างกายของเราเป็นตัวนำไฟฟ้านะครับน้องๆ และจะยิ่งอันตรายเลยนะครับน้องๆ ร่างกายเปียกชื้นแล้วใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า เพราะอาจจะทำให้ไฟช็อตได้นะครับน้องๆ น้องๆครับ ถ้าจะให้ปลอดภัยมากขึ้น เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ควรต่อสายดินเพื่อป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าช็อตนะครับ และในบ้านเรือนของเราก็ต้องใช้ฟิวส์ที่ขนาดเหมาะสมกับกระแสไฟฟ้าด้วยนะครับน้องๆ ข้อนี้ก็อาจเป็นอันตรายนะครับ ถ้าเรามองข้าม ควรติดตั้งเต้าเสียบและสวิตช์ไฟฟ้าให้สูงพ้นมือเด็กเล็กๆ อ๋อ พี่สายบอยสายบอย จะบอกให้อีกว่าควรติดตั้งให้ห่างจากบริเวณที่มีการใช้น้ำเพื่อป้องกันอันตรายด้วยนะครับอะแฮมอะแฮมน้องๆครับ ได้รู้อันตรายที่อาจเกิดจากไฟฟ้าแล้ว เราก็ต้องรู้จักป้องกันด้วยนะครับ พี่สายบอยสายบอยว่าต้องปลอดภัยแน่ๆ ถ้าทำตามข้อต่อไปนี้ หนึ่ง ต้องตรวจสอบสายไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นประจำไม่ให้เกิดการชำรุด เพราะนอกจากจะป้องกันอันตรายแล้ว ก็ยังประหยัดอีกด้วยนะน้องๆ สอง เช็ดมือให้แห้งสนิทก่อนเปิดหรือปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า ต้องไม่ใช้ลวดหรือสายไฟแทนฟิวส์เพราะถ้าเกิดไฟฟ้าลัดวงจรก็จะทำให้เกิดความร้อนสูง โอ้ และอาจไฟไหม้ด้วยนะครับ ข้อที่สี่ น้องๆไม่ควรเล่นว่าวใกล้สายไฟฟ้าแรงสูงนะครับ เพราะอาจเกิดไฟฟ้าช็อตได้เชียวนะ และข้อห้า ข้อสุดท้ายที่พี่สายบอยจะบอกแล้วนะ ถ้าเราพบคนที่ถูกไฟช็อต อันดับแรกต้องรีบตัดไฟก่อน หรือจะใช้วัตถุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าอย่างผ้ามาฉุดคนที่ถูกไฟฟ้าช็อตออกมา ห้ามแตะสายไฟเด็ดขาดเชียวนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องทำการปฐมพยาบาลผู้ที่ถูกไฟฟ้าช็อตก่อนจะพาส่งแพทย์ เรื่องนี้สำคัญนะครับ จดจำให้ดี แล้วก็ต้องปฏิบัติตามด้วยนะครับ น้องๆทุกคน วิทยาศาสตร์มีประโยชน์ขนาดนี้ อย่ามองข้ามเชียวนะครับ มาครั้งหน้า พี่สายบอยสายบอย จะมาบอกความรู้วิทยาศาสตร์กับน้องๆอีกนะครับ สวัสดีครับ